ประธานอำเภอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เราจะเริ่มจากเก้าอี้ตัวที่หนึ่งนะครับ
รายการเก็บมาฝากจากลุงจุกวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม
จะเป็นประธานอำเภอเมืองราชบุรีนะครับก็คือ
การรวมตัวของประชาชนในราชบุรีและเป็นการราชบุรีสมานฉันท์เพื่อ
นายวุฒิชัยบุญหลักนะครับต่อด้วย ต่อด้วยอำเภอวัดเพลงนะครับต่อด้วยอำเภอวัดเพลงก็คือ
สร้างสุขภาวะนะครับ จัดโดยสสส ซึ่งท่านผู้อำนวยการนายแพทย์ฉัตรกร
คุณประทุมเทพธรรมนะครับ
ธัญเกียรตินะครับท่านเป็นประธานสสสอยู่แล้วก็ได้จัดงานสสสครั้งนี้ให้ทุกคน
ต่อจากอำเภอ
ในราชบุรี
วัดเพลงนะครับจะเป็นอำเภอโพธาราม
ประมาณ สิบอำเภอนะครับทั้งสิบอำเภอในราชบุรีก็จะมารวมตัวกันที่นี่
อำเภอโพธารามก็เป็น คุณอรทัยขำสวัสดิ์นะครับ
มีการแสดงบูธอยู่ด้านหลัง
ครับ อำเภอบางแพครับต่อจากอำเภอโพธาราม
ว่า การ
อำเภอบางอำเภอบางแพก็คุณอมรรัตน์เอมอาจ
สร้างเสริมสุขภาพหรือว่าทำให้สุขภาพดีเป็นอย่างไรคนเรานะครับท่านผู้ชมเชื่อหรือ
ครับ อำเภอบ้านโป่ง
อำเภอบ้านโป่งอาจารย์ณภาพรสิงห์เสริฐครับ
เปล่าว่า ถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมดี หรือว่า
อำเภอดำเนินสะดวกครับ
น้ำดีป่าไม้มี
อำเภอดำเนินสะดวกคุณธิดาอยู่พงพาณิชย์ครับ
มี เกษตรกรรมเกษตรกรมีความมั่นคงดีแล้วก็
แล้วก็ พอดีท่านวันชัยบังผมนิดนึง
เยาวชนทุกคนเป็นแกน
อำเภอปากท่อ
อำเภอปากท่อนะครับ
นำเพื่อจะนำไปสู่ความเจริญของท้องถิ่น
อำเภอปากท่อก็คุณประทุมเทพธรรมครับ
ครับ ลดละอบายมุขต่างๆไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่หรือว่าสิ่งเสพติดต่างๆนะครับ
อำเภอปากท่อมาไหมครับ ประธานปากท่อ ให้ท่านประธานโซนท่านวันชัย
ครับผม
ก็จะทำให้ทุกคนมีความสุขได้โดยที่สสสเขาร่วมมือ
แทนนะครับ อำเภอจอมบึงอำเภอสวนผึ้ง
ร่วมใจกันกับทุกอป
อำเภอสวนผึ้งท่านผอวรากุลหงเทียบครับ
ทหรือว่า
อำเภอบ้าน
ตำบล
อำเภอบ้านคานายกชัดชัยธนกุลครับ
หรือว่าจะเป็น
ทั้งสิบอำเภอตอนนี้ก็
ผู้กำนันผู้ใหญ่บ้านต่างๆนะครับก็มีความเข้าใจ
ประธานโซนประธานอำเภอเกือบจะครบแล้ว
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ค่อยๆทยอยกันมา
แล้วก็
สำหรับ
รวมตัวกันออกกำลังกาย
ท่านนายอำเภอแล้วก็หรือหรือผู้แทน
ทำจิตใจให้สบายไม่มีความขัดแย้งอันนี้แหละครับคือการที่
ท่านนายอำเภอนะครับขอเชิญประจำที่เลยนะครับ
หลายๆท่านนะครับหลายๆท่านอาจจะเดินชมบูธต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของการออกกำลังกาย
ทำให้มีสุขภาพดีได้ วันนี้ทาง สสสเขาจัดงาน นำประชาชนมาทุก
นะครับประเด็นในเรื่องของการป้องกันปัญหาเยาวชน
สิบอำเภอก็ประมาณหกร้อยกว่าคนนะครับ
ประเด็นในเรื่องของการ
หกร้อยกว่าคนวันนี้
ป้องกันอบายมุขลดอบายมุขนะครับประเด็นในเรื่องของการป้องกันอุบัติเหตุนะครับเรื่อง
คงจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีมาเปิด ให้ เพื่อเป็นเกียรติต่องานในวันนี้ก็คงจะได้ชมอะไร
กำลังชมกำลังศึกษา
ดีๆหลายอย่างทีเดียวไม่ว่าจะเป็นบูธของรายการแล้วก็จะเป็นการแสดงของเด็กนักเรียนต่างๆในวันนี้นะครับทำให้ ท่านผู้ชมได้มีความสุขความสำราญกันระดับหนึ่งนะครับในรายการเก็บมาฝากจากลุงจุกเดี๋ยวอีกสักครู่จะให้ท่านผู้ชมไปชมการแสดงของเด็กนะครับแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปชมบูธต่างๆว่าทางสสสหรือว่าทางท้องถิ่นต่างๆเขามีการจัดงานแบบไหนมีภูมิปัญญาแบบไทยๆ สร้างมาผลิตมาเพื่อให้ทุกคนได้ นำไปต่อยอดและอาจจะนำไปจำหน่ายไปค้าไปขายทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปชมกันนะครับว่าการแสดงของเด็กในจังหวัดราชบุรีมีของดีมากมายเดี๋ยวเชิญชมเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านนิสิตจันทร์สมวงศ์พร้อมด้วยพลตรีสุรินทร์แพโต ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่หนึ่ง รวมทั้งท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนผึ้งท่านฉัตรกรธัญเกียรติก็อยู่พร้อมกันเลยครับแล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้ทราบว่าบูธต่างๆนี่ก็ สร้างขึ้นมาเพื่อสร้างเสริมสุขภาวะจริงๆนะครับเดี๋ยวไปชมดูว่าท่านมีแนวคิดอย่างไรมีไอเดียอย่างไรบ้างครับเชิญครับ
กระผม นายฉัตรกรธัญเกียรติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนผึ้ง ในนามของหัวหน้าสำนักงานโครงการบูรณาการ สร้างเสริมสุขภาวะจังหวัดราชบุรี ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน ชาวราชบุรีสมานฉันท์สร้างสุขภาวะในวันนี้
วันนี้การที่เรามาพร้อมใจกัน ผมใช้คำว่าพร้อมใจ ที่ใช้คำว่าพร้อมใจเพราะทุกท่านตั้งใจมา โดยที่ไม่ต้องมาบังคับขู่เข็นอะไร แต่ตั้งใจมาเพื่อที่จะทำให้เมืองราชบุรีเกิดเป็นเมืองสุขภาวะที่ดีนะฮะให้เกิดขึ้น ซึ่งบรรยากาศแบบนี้แหละครับ คือบรรยากาศที่จะทำให้เมืองราชบุรีเกิดการขับเคลื่อนนโยบายในเรื่องเมืองสุขภาวะอย่างแท้จริง เพราะทุกท่านที่มาต่างเต็มใจมานะครับ ในการร่วมใจร่วมมือในการดำเนินการในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดีที่เราน่าจะจดจำน่าจะบันทึกกันเอาไว้ว่านี่คือความร่วมมือของภาคประชาชนอย่างแท้จริง